ไปวัดไปวา วัดแก้วตา อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดเจ้าตา สร้างเมื่อประมาณพ.ศ. 2323 มีการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่เมื่อพ.ศ. 2446 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2466 ปูชนียวัตถุสำคัญของวัดแก้วตาคือหลวงพ่อเขียวและหลวงพ่อขาว เป็นพระพุทธรูปในพระอุโบสถปางสมาธิ หน้าตักกว้าง 49 นิ้ว เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านโดยทั่วไปเป็นอย่างมาก อาคารเสนาสนะต่างๆ มีพระอุโบสถ กุฏิหอสวดมนต์ ฌาปนสถานและศาลาการประเรียนเป็นสิ่งก่อสร้างอันเป็นมรดกทางช่างที่น่าสนใจที่สร้างด้วยไม้ มีธรรมาสน์เก่าแก่อายุนับร้อยปี วัดแก้วตาเป็นวัดที่สงบร่มรื่นวัดหนึ่งอยู่ที่ราบลุ่มริมคลอง และมีต้นไม้ใหญ่อีกหลายต้น โดยเฉพาะต้นตะเคียนทอง วัดแก้วตาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธและคนในชุมชน นอกจากนี้ยังได้ปันที่ดินส่วนหนึ่งให้เป็นที่ตั้งของสถานีอนามัยและโรงเรียนประถมศึกษาคือโรงเรียนวัดแก้วตาอีกด้วยค่ะ